สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนกันเล่นครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาฟาร์มที่ป่ามานชาวนะครับหรือว่า สถานที่ที่ใกล้ๆกับมิวม็อกนะครับสำหรับคนที่เล่นโซโล่หรือว่า AP ไม่ถึงหรือว่าไม่สามารถเข้าร่วมตี้ที่มิวม็อกได้นะครับก็สามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ตอบโจทย์นะครับในการหาเงิน ก็คือช่วงตอนนี้นะครับที่มันมีอากิตเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้ขยะมันคูณ2มันก็เลยสามารถฟาร์มคนเดียวได้แล้วก็ มูลค่าของเงิน M ที่จะได้เนี่ยก็พอๆกับมิวม็อกเลยผมก็คิดว่าคนที่เล่นสายโซโล่เนี่ย สามารถมาฟาร์มที่นี่ได้ดีกว่านะครับ สถานที่นี้ AP จริงๆที่เขาต้องการก็คือ240แต่ผมแนะนำนะ235ก็สามารถมาได้แล้วนะ อย่างผมลองเนี่ยผมก็ลองทั้ง damage 235 240 255ก็สามารถมาฟาร์มที่นี่ได้เลย ส่วน DP ที่ผมแนะนำนะก็ประมาณ300ต้นๆก็โอเคนะสามารถยืนได้เวลาล้มอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีมอนที่สามารถกระโดดทับอยู่ โอเคครับผมงั้นผมจะมาลองให้ดู1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ผมจะกดเหมือนเดิมก็คือเปิดอากิตแล้วก็มีใบ drop ทองแค่2อย่างนั้นแล้วก็ มีอาหารที่กินตามปกติยังไงทุกคนก็ต้องกินอาหารอยู่แล้วโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงมาดูกันนะครับว่าจะได้กี่ M โอเคครับผมหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วนะครับก็ ตอนนี้เราก็จะได้ขยะตรงนี้มาที่ 10,605 ชิ้นนะครับก็ค่อนข้างแพงนะถือว่าเยอะนะ เดี๋ยวผมจะลองคำนวณคร่าวๆให้ดูนะครับแต่ของแต่ละชิ้นว่าจะได้เท่าไหร่บ้าง ก็มีขยะนะครับ 10,605 ชิ้นคูณ 8,000 อันนี้แค่เฉพาะขยะอย่างเดียวนะเปิดอากิตแล้วก็เปิดใบ drop ทองก็คือมันจะเพิ่มให้ขยะเราได้เยอะขึ้น ก็ได้ 80M ละอันนี้เฉพาะขยะนะ แล้วก็ ใครที่มาฟาร์มนะครับแล้วก็ดวงดีหน่อยก็อาจจะได้ต่างหู ผมก็ได้ต่างหูนาคตัวนี้มาใช้ ก็คือมัน drop มา 24M ก็ผมก็จะคิดรวมภาษีไปเลยนะผมก็จะคิดแบบว่าคิดพอดีอ่ะ โอเคได้20แล้วก็มีคาพาร์ทอีก13 เม็ด ส่วนพวก ตรงนี้ผมจะยังไม่คิดนะเพราะว่ามัน บางทีเราต้องเก็บเผื่อเราเก็บไว้ใช้หรือว่าเราไม่ได้ขาย แล้วก็อันนี้ ผมได้มาประมาณ11ชิ้น11ชิ้นเนี่ยผมจะไม่ขายนะเพราะว่าในตลาดมาค่อนข้างมีคนขายเยอะ ผมก็เลยจะเอามาทำเป็น นี่เอามาหลอมรวมกัน แล้วก็เดี๋ยวผมไปตีบอสเองแล้วก็ จะได้ของ มันจะได้พวกสะเก็ดแห่งความทรงจำเนี่ย มาแล้วก็เผื่อเอาไปขายได้ดีกว่าเอาไอ้ตุ๊กตาเวทมนต์ของป่ามานชาวเนี่ยไปขาย โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูราคารวมนะ นี่ตอนนี้ก็100กว่า M แล้วอะ ประมาณ 160 M ได้ไหม ตัวนี้ อ๋อไม่ใช่136ก็ถูกละ นี่3อันนี้รวมกัน ก็ได้มาประมาณ 136M อันนี้เฉพาะขยะแค่นี้นะผมคิดคร่าวๆนะยังไม่รวมกับ2อันนี้นะ แล้วถ้าเกิดแบบว่าบางคนที่ดวงดีมาฟาร์มอาจจะได้คาพาร์ทเยอะกว่านี้หรือว่าได้ต่างหูหลายชิ้นก็อาจจะคุ้มไปเลยก็ มันก็เทียบเท่ากับการฟาร์มมอแบบเป็นตี้ แบบ3เสาอย่างเงี้ยถ้าเกิดฟาร์ม3เสาอะ1ชั่วโมงก็จะได้พอๆกับ โซโล่นะ แต่ที่ผมมาฟาร์มเนี่ยบางคน AP น้อยก็อาจจะไม่ได้เท่าผมนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนเลย โอเคครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ